สวัสดีค่ะทุกคนจ้าวันนี้นะคะ พาลูกๆของเขามาขุดพญาอึ่งนะคะออเดอร์หลายแห้งแต่ว่าก็ต้องแบบว่า ตามลำดับเนาะผู้ใดสั่งก่อนก็ได้ก่อน วันนี้ก็ขี่รถมาเกือบ20 โลเนาะอัดสามาได้คนแคะทั้งสามนี่อัดสามาปานวัยรุ่นวัยรุ่นดูไบ มา เพื่อสิได้เงินนี่ ก่อนอื่นนะคะ อาจจะบอกว่า ยามนี่มันบ่แม่นยามที่มันออกใบ มันเป็นยามที่ออกดอกเนาะ คือไอ้ก็ขายเป็นแบบนี้นะคะ ขายเป็นหัว บ่ได้ขายเป็นกก แต่ก่อนนะมันเป็นกกเนาะเดือนอย่างฮะ
พฤษภา
พฤษภาเนาะ พฤษภา แต่ว่าถ้าสมมติว่าปลูกเรา ปีต่อไปวันนี้ ใบมันหล่นพี่น้องไม่ต้องคิดว่ามันตายเลยจ้ะมันไม่ได้ตายนะคะ เอ้าใช่นะ อ๋อมันอยู่คากกใบหญิง นี่ไง นี่นะคะ จะขายเป็นหัวแบบนี้ ถ้าขายเป็นกกมันก็สิขายแพงขึ้น แต่นี่มันเป็นหัว มันสียาวแบบนี้เลย มันไม่ได้ตายนะคะเนี่ย อายก็สิเอาอันนี้ออกเลยจ้ะ เพราะว่า มันไม่ได้เกิดดอกมันนะ พญาอึ่งนะคะ มีความเชื่อว่า ถ้าผู้ใดเป็นข้าราชการ เขาก็จะเกรงขาม ผู้ใดที่ถือคุณไสย มนต์ดำไสยศาสตร์อย่างนี้ก็ให้ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนะคะ บางคนเขาจะเอิ้น ว่านแมงมุมได้นี่ มันคือแมงมุมเนาะ
เจ้าว่าฝนที่ตกบ่
บอก
เอามาสามอันสี่คน
ตั้งแต่สมัยข่อยอันนี้ยาย สมัยข่อยยุคสะดุ้ง
บ่ยาย
ทุ่งใหญ่มีอยู่ ที่อายมาหานี่เป็นป่าบ้านนาจานไก่แห้ง
ไกลมากเลยค่ะ
ไกลมากนั่งจนเจ็บดากเนาะ
ใช่ค่ะ รถกับแผลกนะ เห็นไหมคะ
เห็นไหมคะ โชว์ทีคะ
3 ต้น 3 4 ต้น นี่เป็น10 5 ต้น
คุณเลยช่วยกันปะเกต
เรามา
2 คนนะคะ
เพื่อจะให้ FC เลยนะคะ เพราะว่า FC ฝากใช่ไหม
ว้าว
เรา
โอ้พุ่นอีกเต็มเลย
เยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ
ตรงเดียวนี่ก็จบเลย
ใช่ค่ะ ตรงเดียวนี้ก็จบเลย แต่ว่าตรงที่เรามาน่ะมันไกลมากเลยค่ะ
หนึ่งนี่
ตรงนึงแล้วมันจะเป็นหัวอะไรแบบนี้
ต้นหนึ่งนี่ไม่แม่นว่าน้อยๆเดี๋ยวนี้เบิ่งเนี่ยเอา
เยอะมากนะคะ
นี่
เรากลัวเราจะแบกกลับก็คือรังแอ่นค่ะ
นี่ค่ะหนึ่งต้นแบบนี้เนาะ นี่นะคะ
นี่ค่ะ
พี่น้องก็ลงดินเลย ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายมาก ลงดินปุ๊บเนี่ยไม่ต้องย่านว่ามันสิตาย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายฮอดฤดูที่เขาเรียกอย่างฮะฤดูฝนเนาะ มันก็สิมีใบออกมาเป็นสีม่วง ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ การคุณไสยเป็นความเชื่อนะคะ ดอกมันกินได้เป็นยานะคะ นี่อายก็สิเอาดอกเมื่อ รักทุกคนในออเดอร์หลายแห่งเลยมา อีกอย่างหนึ่งคือคอยอยากให้ลูกคอยมีเขาจะมีไม้โม่คอยอยากให้เขาจะมีเงินเดือนในบัญชีเพราะว่าเขาจะสิกู้ซื้อรถกระบะ
แม่แล้วค่ะจะตามรอย KPP ค่ะ หาเงินนะคะ ซื้อรถกระบะค่ะ กระบะสีส้ม
กระบะส้ม
<laughs>
เอ๊ะ
เป็นยังหนีบนิ้วเจ้าของเฮาว่าเบิ่งทรง
เน่าระเบ้อ โอ้เอาทุ่มเทปานใด สู้ชีวิตขนาดเลย นี่น้อย หมดระบะ มันก็สิมีโอ้เล็บเจียวเขาตะลองเจนนี่ ปาดดินแก่นพร้อมด้วยจ้า ปาดดินแก่นแฮง
ถึงที่เราไม่ได้เดินไกลนะคะ จะมีเยอะใช่ไหม แต่ว่า เราขี่รถมาไกลค่ะ
อุ๊ย แล้วเราก็ขุดแบบเผื่อจะได้หนึ่งหัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่มีหัวเดียว
ดินก็แก่นนะคะ เห็นใจ KPP และลูกของเขา เพราะฝนมันไม่ตกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วดินมันก็แน่น มันแห้งด้วยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคนที่ปลูกใช่ไหมเผื่อสิได้ดอกอ่ะปีหน้าพอแล้วเนาะโบนะปีนี้ก็หมดนะคะ
แล้วมันก็จะเป็นใบในเดือน2 เดือน
เดือนสองเดือนเนาะ
ใช่ไหม มันหรือว่ามันอยู่ทาง
ใช่ มันกะถ้าสมมติว่าคนปลูกมาปุ๊บเนี่ยมันพอมันแบบว่าเฮ้ยอย่างเฮโบพอมันเป็น เขาพอมันฮอดฤดูที่บ่มีใบกะ
ยามมันค่ะ
ยามถึงยามมันอ่ะก็เลิกขึ้นมาใหม่แล้วก็ปลูกใหม่ก็ได้ ถึงยามมันอะ หมดยังเนี่ย นี่ นี่ บางอันก็ยาวเนาะโบเนาะ บางอันก็หัวเดียว เราเดินรัวๆ เกือบเมื่อกี้ก็เกือบรถแสลกนะคะ
เห็นใจด้วยนะคะ
หลายคนบอกให้บอกว่าอยากให้พูดไทย เราพูดไทยตกไหมลูก ตกมาก ตกเนาะ พูดไทยตกค่ะ พูดไทย
แต่ก่อนตกกว่านี้นะคะ
ฮะ
แต่ว่าตอนนี้พัฒนาแล้ว
พัฒนาแล้ว
แห้งในกกใหม่แห้งคุดหญ้า
อีหลี ลูกเขาบ่นแล้วหนึ่ง
เห็นใจด้วยนะคะ โปรดเห็นใจค่ะ
แม่อ่อนเพิ่นอะ ค่าของเพิ่นอะนะ แค่320ได้บ่แต่เพิ่นโอนมาให้400เพิ่นเห็นใจเฮา น่ารักทุกคน
ขอบคุณนะคะ
หัวใจเธอสตางค์มีอยู่บ่โอ้ย มันไม่สิมีแมงแคงบ่นี่
ทรงคือสิมีเด้
เนาะ จังหวะละ อันนี้ก็ คนที่สนับสนุนลูกของเขานะคะ
ค่ะ
น้องโบเพิ่นได้ทุนเรียนปริญญาตรีนะจ๊ะ น้องโบเนาะ
ใช่
แต่เพิ่นบ่เอา เพราะอะไร
ค่ะเพราะว่าอยากหาเงินเองค่ะ เห็นไหมคะการที่เราหาเงินเองมันจะทำให้เราเป็นคนขยัน
เราจะภูมิใจ
และเราจะไม่ลำบาก ถ้าเราได้ทุนใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องดิ้นรนอะไรค่ะ
ก็เลยให้คนอื่น
เราได้ทุนแล้วใช่ค่ะ
ก็เลยมาทำอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ เราหาเงินเอง
ได้10ได้ 5ก็คือมันเป็นความภาคเพียรของตัวเอง
ใช่ค่ะ มันจะภูมิใจนะคะ ที่เรามีความเพียรพยายามมากพอที่จะทำให้เราเรียนจบหาเงินด้วยตัวเองค่ะ ทำให้เราไม่ลำบากในภายภาคหน้านะคะ ฝึกไว้ในตอนนี้ค่ะ
แต่ความเป็นจริงคือเกียรตินิยมไม่พอ
<laughs>
นี่นะคะ เห็นว่ามันนี่ไอ้ก็จะไอ้บ่ได้ให้แบบว่า ไอ้บ่ได้ให้หัวเดียวแบบนี้ได้ไอ้ไปให้เป็นแถบแบบนี้เลย
มันจะเป็น
อย่างนี้เลย
เหมือนรถไฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่
แต่ถ้าเห็นมันใช่ไหมมันก็จะเป็นอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่ม
หนูพูดลาวใช่ไหมลูกเออหนูพูดไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะไทย
มันก็จะอยู่เป็นจุ่มอย่างนี้นะคะ ไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มนะคะ จุ่มอย่างนี้
อยู่เป็น
ไม่มีหัวเดียว
แต่บางครั้งมันก็ไม่มีหมูนะคะ
นี่เห็นไหม มีหมูไหม
บ่มีจ้าอยู่คนเดียว
มีหมูบ่ วันนี้มัน เต็มเลยป่าเดียวนี่พอแล้ว เมื่อกี้นี้เห็นรถตู้ลูกค่อย ใส่เปียจูอะตวง อย่างนี้ขุดได้เนี่ย ไม่ง่ายเหมือนกันเลยเพราะมันมีโอ๊ย มันมีกกเพกนะ
อ๋อไฟใหม่กกใหม่ไปแล้ว
ไม่น่าใส่ถุงมือตรงนี้เลยแก อันนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะปลูกไม่ขึ้นนะคะ มันมีรากเนาะ ก็คือขึ้นนะ ยังเมารถแมคโครมาจกอ่ะเกรงใจนะ เนาะ ในวันก็มีหัวเดียว นี่ก็หัวเดียว อะไร เฮ้ยไม่หวัดสิโย ยายวินจะพูดอยู่บ่
บ่ฮะ
บ่เห็นบ่ สับแล้ว
ก็ต้องมาถึงหน้าจานเลยนะคะ
แม่น เพื่อสิได้หนทางถ้าเรารู้วิธีทำมาหากินอ่ะทุกอย่างมันคือเงินนะคะทุกคนจ้ะไพ่ซิหูว่าพญาอึ่งเนี่ยมันสามารถทำเงินให้อายได้ ปีที่แล้วนะอายเงินได้เงินประมาณ 3-4 พันในการขุดสมุนไพรขายนะ ทั้งที่มันเป็นอะไรที่แบบว่าทุกคนเห็นในป่าเด้อโบ แต่วันหนึ่งมันทำเงินให้เราเพราะว่าอะไรเราเรียนรู้จากมันไงเฮาบ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยังนี่เอ้า ไผสิกล้ากินบ่ได้รู้เด้อเนาะ มันบ่ก็แค่เตะทิ่มหรือเปล่า เงินอยู่รอบตัวเรา แม่นบ่โบ โบว่าคือน้าอายบ่ลูก
ใช่แล้วค่ะ
เอามา เปลี่ยนกัน งัดเลย
นี่
สับแล้วหัวมาทางนี้มานี่ส่งดาบมา เยอะเลยตัวนี้ โอ้ยยังไม่หมดอีก ยัง แอบอะ บ่เมื่อยเลย
ผมหมดทุกคนนี่ด้วย นี่
นี่นี่นี่ กำลังขึ้น
อุ๊ย
บ่เพิ่นสิให้อายตาบอดแล้วเพิ่นสิเอาสมบัติอายบ่
8 ล้านอยากได้เด้
ห่อขนาดเลยพอแล้วมื้อนี้นะเด็กน้อยเขาเจ้าสิเมื่อเฮ็ดเวียกได้ ก็ได้หลายพอสมควรแล้วล่ะสิให้เบิ่ง หน้าใสไหมแก มีสิวนี่สิเป็นประจำเดือนนะจ๊ะ เข้าอีกเข้าในหน่วยตาเลย
แต่ดอกกกหนึ่งแบบ
หลายแหงว่ะ จะเสียดายมันมีหญ้าเพกเนาะกกเพกขนาอ้อมมันเบิ่งฮะ
มันเลยเป็นรถไฟเนาะ
แต่ว่าไอบอกเลยว่าผู้ใดสั่งไอบ่มีแบบว่า บ่มีว่าบ่คุ้มไอบ่โกงไผแน่นอนนะคะมา น้องเกดเพิ่นขุดได้ดอกเด้เพิ่นทิ่มดอกบะ
ดอกอยู่ในกระเป๋า
น้องเกดเพิ่นขุดได้นี่ เจอลิปเจลหิ ความเป็นจริงแล้วไอนี่เป็นแบบว่าคนบุกๆอย่างนี้ไม่สมควรจะติดเล็บเจล ปันโถ นี่นะคะเอาออกนะ เอาดอก
ฟังเสียงจากอากาศเนาะ
อ๋อ
ธรรมชาติบำบัดบะ
ธรรมชาติบำบัด
อกหักอีกแล้ว อกหักได้อกหักดีลูกข่อยนี่
ติดต่อมาได้
ทักแชทได้นะคะ
ทักแชทได้นะคะ
อกหักแล้วหนึ่ง เอาไปพ่อไอ้มักเดี๋ยวไอ้จะให้แม่ไอ้เอาไปวัดพร้อมลนเอาไปวัดเผาไฟ บ่แม่นเอานี่ได้
ดอก
แรกๆว่าสิเอารถสิ่งมาย่านตำรวจไล่เนาะเกณฑ์เนาะ บ่มีเงินประกันเท่าใดนะ 2,000 ไปหาเสียเงินหัน
ใช่
แม่นบ่
ก็ที่ประมาณนั้นแหละ
ตำรวจเอาเงิน 2,000 อ่ะค่ารถแต่ง ค่าแต่งรถบ่ ท่อดังบ่
แต่ยายคิดถึงมันนะเด้อ
ขาดซองเลยได้ลูกเบาแม็กนิรน้ำ <laughs> เยอะเติบหมดหรือยัง แล้วเราก็แบก ไป
แม่อยากเงินไม่อยากเงิน
ไม่เรื่องงานไม่ยากจน เอาดอกมาย้าย ดอกรวมมาเอ้า ใส่ดอกทั้งหมดเลย ชีวิตมนุษย์แม่
ฟาดใส่แม่
บอกฝากใส่แม่ค่ะ
ไป
นักเด้
ให้ถ่ายรูป
เอาบ่
นะ
สองสาม
โอเคนะคะทุกคนจ้ะเดี๋ยว จะกลับบ้านแล้ว4 โมงแล้ว เอาแบกลูก บ่มานี่ เอาเสียมมา จับ
อ๋อเอาหนึ่งอันนะ เข้าล็อกต่อ
เมื่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อเมื่อก่อนเด้อเจอกันคลิปใหม่นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะตามมาลูกตามมา